Bluetooth mode. Bluetooth connected.
แม่สอดอุ้มผางครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับ ดูส่งของครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่ครับ ไม่หยุดเลยครับ มาแล้ว ครับ ถนนแม่สอดอุ้มผางครับ โอ้โห ดูเฮียครับ ดูเฮียครับ เล่นเต็มที่ปีนี้ครับ ดูครับ สาวๆ ครับ สวยๆ ทั้งนั้นครับ โอ้โห อันนี้หนุ่มๆ ครับ สวยๆ ทั้งนั้น หล่อๆ ทั้งนั้นครับ ขอน้ำ โอ้โห สุดจัดครับ กูเฮีย กูเฮีย จวด